นันเมืองโบราณริมน้ำทางตอนใต้ของจีน ควันสีกระจ่างลอยอ้อยอิงเหนือผิวน้ำยามเช้า โคมแดงดวงน้อย ที่แขวนรายเรียงตามชายคาบ้านเรือนเก่าแก่ เริ่มส่องแสงระเรื่อ รับอรุณวันใหม่ เสียงพายกระทบน้ำแผ่วเบาของเรือสำปั้นที่สัญจรไปมาในคลองสายเล็กๆ ปลุกเมืองให้ตื่นจากนิทราในบ้านโบราณหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งตระหง่านริมฝั่งคลองคุณนายลินซูเม หญิงไม้วัยหกสิบห้าปี กำลังจดปลายพู่กันลงบนกระดาษเซเวียนสีขาวสะอาด ด้วยท่วงท่าสง่างาม ผมสีดอกเลาของนางถูกเกล้าเป็นมวยเรียบร้อย ดวงตาอ่อนโยน แต่แฝงแววฉลาด และประสบการณ์ชีวิตจับจ้องไปยังตัวอักษรแต่ละตัวที่ก่อกำเนิดขึ้นจากปลายพู่กันไฟ เม็ดเล็กเหนือริมฝีปากบนด้านขวาของนาง ขยับเล็กน้อยตามสมาธิที่จดจ่อห้องแสดงผลงานพู่กันจะอินของสามีผู้ล่วงลับยังคงอบอวลไปด้วยด้วยกลิ่นหมึกและกระดาษเก่า คุณนายหลินใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยม หากแต่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจในมรดกทางศิลปะที่สามี ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นปรมาจารย์ด้านการเขียนพู่กันจีน ผู้มีชื่อเสียงได้ทิ้งไว้ ให้นางเปิดบ้านสอนการเขียนพู่กันจีนให้แก่เด็กเรียนในชุมชน สานต่อปณิธานของสามี และดูแลรักษาสมบัติล้ำค่า เหล่านี้ด้วยหัวใจ แม้ภายนอกนางจะดูเข้มแข็งและพอใจกับชีวิตที่เรียบง่าย แต่ในส่วนลึกของหัวใจความอ้างว้าง จากการสูญเสียคู่ชีวิต ยังคงคอยกัดกินความรู้สึกอยู่เงียบๆ ภาพของสามีผู้เป็นที่รักยังคงซ่อนทับกับทุกกิจกรรมในชีวิตประจำวัน ทำให้บางครั้งนางรู้สึกราวกับว่าเขายังคงอยู่เคียงข้าง คอยชี้แนะและให้กำลังใจวันหนึ่ง นั่นนั่นศูนย์วัฒนธรรมชุมชนซึ่งมักมีการจัดกิจกรรมทางศิลปะอยู่เสมอ ได้มีการจัดแสดงผลงานพู่กันจีนของศิลปินท้องถิ่นคุณนายหลินได้รับเชิญให้เข้าร่วมงาน ในฐานะแขกผู้มีเกียรติ และเป็นที่นับถือของคนในชุมชน ขณะที่นางกำลังพิจารณาผลงานชิ้นหนึ่ง อย่างตั้งใจชายสูงวัยผู้หนึ่งในชุดเสื้อคอจีนสีเข้มใบหน้าประประดับรอยยิ้มอบอุ่นก็เข้ามาทักทาย แล้วงานของท่านปรมาจารย์ลินช่าง เปี่ยมด้วยพลังและจิตวิญญาณจริงๆนะครับคุณนาย เขาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ผมอาจารย์เชนเจียรงครับ เป็นเพียงผู้หนึ่งที่ชื่นชมในศิลปะพู่กันจีนมาช้านาน คุณนายลินหันไปมองบุรุษผู้นั้น อาจารย์เชนเจียรงดูภูมิฐาน พูดจาสุภาพอ่อนโยน ดวงตาหลังกรอบแว่นทอ ประกายความรู้และเข้าใจในศิลปะอย่างแท้จริง เขากล่าวถึงรายละเอียดต่างๆในผลงานของสามีนางได้อย่างลึกซึ้ง แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ใช่เพียงแค่กล่าวชมตามมารยาทการสนทนาเรื่องศิลปะดำเนินไปอย่างถูกคอ คุณนายหลินรู้สึกประทับใจในความรอบรู้ และท่าทีที่ให้เกียรติของอาจารย์เชนไม่บ่อยนัก ที่นางจะได้พบผู้ที่เข้าใจและชื่นชมในผลงานของสามีได้ลึกซึ้ง ถึงเพียงนี้ ความรู้สึกอ้างว้างในหัวใจ คล้ายจะได้รับการปลอบประโลมเล็กน้อย จากการได้พบเจอบุคคลที่สามารถแบ่งปันความรู้สึกเดียวกันได้ ร้านน้ำชาของลุงหวัง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของคุณนายหลิน เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นางมักจะแวะเวียนไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ ลุงหวังเป็นชายชราใจดี เจ้าของร้าน ผู้รอบรู้และมองคนทะลุปรุโปร่ง เขามักจะมีเรื่องเลย อาคารหรือนิทานเปรียบเปรยมาเล่าให้ลูกฟังเสมอ บรรยากาศในลานน้ำชาอบอุ่นเป็นกันเอง เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะของผู้คนเคล้ากับกลิ่นหอมกรุ่นของใบชาเป็นภาพชีวิตประจำวันที่สงบสุขของเมืองโบราณแห่งนี้ แต่ใครเลยจะรู้ว่า ภายใต้ความสงบงามนั้นกำลังจะมีพายุลูกเล็กก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน รอวันที่จะพัดโหกระหน่ำเข้ามาในชีวิตของคุณนายลินซูเหมยยังไม่ทันตั้งตัวหลังจากวันนั้น อาจารย์เชนเจรงก็เริ่มแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนคุณนายลินที่บ้านบ่อยครั้งขึ้น เขาอ้างว่าต้องการเรียนรู้เทคนิคการเขียนพู่กันจีน เพิ่มเติมจากผู้สืบทอดโดยตรง และมักจะนำชาชั้นดีหรือผลไม้ตามฤดูกาลมาฝากเสมอ การสนทนาของพวกเขามักจะวนเวียนอยู่กับเรื่องศิลปะวัฒนกรรมและปรัชญาชีวิต คุณนายลินรู้สึกว่าอาจารย์เชนเป็นผู้ที่มีความรู้กว้างขวางและมีทัศนคติที่น่าสนใจ เขามักจะเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวที่น่าเห็นใจให้ฟังอยู่เสมอ อ้างว่าภรรยาของเขาเสียชีวิตด้วยโรคร้ายเมื่อหลายปีก่อน และตัวเขาเองก็เคยทำงานด้านส่งเสริมวัฒนธรรมในเมืองอื่นก่อน จะเกษียณอายุราชการแล้ว ย้ายมาอยู่ที่เมืองโบราณแห่งนี้เพื่อแสวงหาความสงบในบั้นปลายชีวิต เรื่องราวของเขาทำให้คุณนายหลินรู้สึกเห็นอกเห็นใจและเกิด ความรู้สึกผูกพันในฐานะคนหัวอกเดียวกันที่เคยผ่านการสูญเสียมาเช่นกัน อาจารย์เชนมักจะอาสาช่วยเหลืองานเล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยในบ้านของคุณนายหลินเสมอไม่ว่าจะเป็นการจัดการเอกสารที่เกี่ยวกับมรดกของสามี การติดต่อประสานงานกับช่างฝีมือเรื่องการบูรณะบ้านบางส่วนที่เริ่มทรุดโทรม หรือแม้แต่การช่วยดูแลต้นไม้ดอกไม้ในสวนหลังบ้าน ความเอาใจใส่แท้และความปรารถนาดีที่เขาแสดงออกทำให้คุณนายหลินเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนคู่คิดที่เข้าใจนางอย่างแท้จริง เป็นคนที่นางสามารถพึ่งพาและไว้วางใจได้ ในยามที่นางรู้สึกโดดเดี่ยวการมีอาจารย์เชนอยู่ใกล้ใจคล้ายเป็นแสงสว่างเล็กเทน ที่ส่องเข้ามาชีวิตที่เงียบเหงาหลายเดือน ผ่านไป ความสัมพันธ์ระหว่างคุณนายหลินกับอาจารย์เชนก็เริ่มแน่นแฟ้นขึ้นตามลำดับ วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังนั่งจิบชาชมสวนกันอยู่ที่ศาลาริมน้ำ อาจารย์เชนก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง คุณนายครับ ผมใคร่ครวญเรื่องนี้มานานแล้วทรัพย์สินและผลงานศิลปะล้ำค่า ของคุณนายหากปล่อยทิ้งไว้เฉยก็คงน่าเสียดาย ผมพอจะมีช่องทางจากคนรู้จักเก่าที่ทำงานในสถาบันการเงินใหญ่ พวกเขามีกองทุนพิเศษสำหรับนักลงทุนรายใหญ่ที่ไอให้ผลตอบแทนดีมาก หากคุณนายสนใจ ผมยินดีช่วยประสานงานให้ คุณนายหลินฟังอย่างตั้งใจ แล้วมันจะปลอดภัยหรือคะ อาจารย์ ดิฉันไม่ค่อยมีความรู้เรื่องการลงทุนพวกนี้เท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงเลยครับ คุณนาย กองทุนนี้ความเสี่ยงต่ำมาก และผมจะคอยดูแลให้เอง เงินที่ได้จากการลงทุนนี้ เราสามารถนำมาจัดตั้งมูลนิธิศิลปะลิน เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านปรมาจารย์ และยังสามารถนำมาบูรณะบ้านโบราณหลังนี้ให้กลับมางดงามเหมือนเดิมได้อีกด้วยนะครับ อาจารย์เชนพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังดีแววตาของเขา ดูจริงใจจนคุณนายลินเริ่มคล้อยตามความคิดที่จะมีมูลนิธิในชื่อของสามีและบูรณะบ้านให้สวยงามนั้น เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของคุณนายลินมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ทำจริงจังเสียที ข้อเสนอของอาจารย์เชนจึงดูเหมือนเป็นทางที่จะทำให้ความฝันของนางเป็นจริงขึ้นมาได้ เมลี่หลานสาววัยยี่สิบปลายใจของคุณนายลิน ซึ่งมักจะแวะมาเยี่ยมเยียนคุณป้าของเธอเป็นประจำ เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เมลี่เป็นคนรุ่นใหม่ที่คล่องแคล่วทันโลกและช่างสังเกต รู้สึกว่าอาจารย์เชนดูจะมีอิทธิพลต่อคุณป้าของเธอ มากเกินไป และการที่คุณป้าเริ่มพูดถึงเรื่องการลงทุนก้อนใหญ่ก็ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจ คุณป้าคนูว่าอาจารย์เชนคนนี้ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจเลยนะคะ เขาเพิ่งจะรู้จักกับคุณป้าได้ไม่นานเอง จะให้เขามาจัดการเรื่องเงินทองมากมายขนาดนี้มันจะดีเหรอคะ เมลี่เอถามด้วยความเป็นห่วง คุณนายหลินถอนหายใจเบาๆ เมลี่เอ อาจารย์เชนเขาเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ และที่สำคัญเขาก็หวังดีกับป้าจริงๆ เขาไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงหรอก ป้าดูคนออกหน้า คำพูดของคุณนายหลินทำให้เมลี่รู้สึกอึดอัดใจ เธอรู้ดีว่าคุณป้าของเธอเป็นคนใจดีและไว้ใจคนง่าย แต่ครั้งนี้เธอกลับรู้สึกสังรานใจไม่ดี ยังบอกไม่ถูกความขัดแย้งเล็กๆ เริ่มก่อตัวขึ้นระหว่างคุณนายลินกับหลานสาว อันเป็นที่รักในขณะเดียวกัน ที่ร้านน้ำชาของลุงหวัง ลุงหวังผู้ช่างสังเกตก็มักจะเล่านิทาน เปรียบเปรยเกี่ยวกับหมาป่าในคราบลูกแกะ หรือจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่เข้ามาตีสนิทกับชาวบ้าน เพื่อหวังผลประโยชน์ ให้คุณนายลินฟังเป็นนายแจ้ง เวลาที่นางแวะมาที่ร้าน น้ำนิ่งไหลลึก ใจคนก็เช่นกันนะสุมัย บางทีสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเสมอไป ลุงวังเคยกล่าวไว้ พลางรินชาให้คุณนายลิน แต่ในเวลานั้นคุณนายลินยังคงเชื่อมั่นในความปรารถนาดีของอาจารย์เชนอย่างเต็มเปี่ยม และคิดว่า ลุงวังเพียงแค่พูดไปตามประสาคนแก่ที่ชอบวิตกกังวลเท่านั้น ไม่นานหลังจากนั้นอาจารย์เชนก็เริ่มเอปากขอยืมเงินจากคุณนายลินเป็นครั้งคราว ครั้งแรกเขาอ้างว่าญาติสนิทที่ต่างเมืองป่วยหนักกระทันหันต้องการใช้เงินด่วน คุณนายลินด้วยความใจอ่อนและสงสาร จึงให้ยืมไปจำนวนหนึ่งครั้งต่อมา ก็มีเหตุผลอื่นๆอีก เช่น ธุรกิจของเพื่อนสนิท ประสบปัญหาต้องการเงินหมุนเวียนชั่วคราว หรือแม้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เขาอ้างว่าติดขัด เนื่องจากเงินบำนาญยังไม่ออก คุณนายลินแม้จะเริ่มรู้สึกตะขิดตะขวงใจบ้างเล็กน้อย แต่ด้วยความไว้ใจและความรู้สึกผูกพันที่สั่งสมมา ประกอบกับคำพูดอ่อนหวานและการแสดงออกที่ดูจริงใจของอาจารย์เช่นทำให้นางไม่สามารถปฏิเสธได้ทุกครั้ง ไปความสงสัยของคุณนายหลิน เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้า เหมือนเงาที่ค่อยคืบคลานเข้ามาในจิตใจ เมื่อนางเอ่ยถามถึงรายละเอียดของการลงทุน ที่ที่อาจารย์เชนเคยพูดถึงจันก็เช่นกันนะสุเมบอ้างที่สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นเสมอไป ลุงหวังเคยกล่าวไว้พลางรินชาให้คุณนายหลิน แต่ในเวลานั้นคุณนายหลินยังคงเชื่อมั่น ในความปรารถนาดีของอาจารย์เชนอย่างเต็มเปี่ยม และคิดว่าลุงหวังเพียงแค่พูดไปตามประสาแก่ที่ชอบวิตกังวลเท่านั้น ไม่นานหลังจากนั้น อาจารย์เชนก็เริ่มเอปากขอยืมเงินจากคุณนายหลินเป็นครั้งคราว ครั้งแรกเขาอ้างว่าญาติสนิทที่ต่างเมืองป่วยหนักกระทันหัน ต้องการใช้เงินด่วน เขามักจะบ่ายเบี่ยงหรือตอบไม่ตรงคำถาม อ้างว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการหรือเอกสารยังไม่เรียบร้อย เมื่อนางขอตรวจสอบเอกสารทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน เขาก็จะหาเหตุผลมาผัดผ่อนอยู่เสมอ พฤติกรรมเหล่านี้เริ่มทำให้คุณนายลินรู้สึกไม่สบายใจ แต่ส่วนหนึ่งในใจของนางก็ยังคงพยายามหาเหตุผลเข้าข้างเขา พยายามเชื่อว่าเขาคงมีเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ เมลี่เห็นคุณป้าของเธอเริ่มมีสีหน้ากังวลและไม่สดชื่นเหมือนเคย ก็ยิ่งรู้สึกเป็นห่วงมากขึ้น เธอตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องคุณป้าจากสิ่งที่เธอกลัวว่าจะเกิดขึ้น เธอเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์เชนเจียรงอย่างเงียบๆผ่านช่องทางออนไลน์ล่น และสอบถามจากคนรู้จักที่พอจะมีเครือข่ายในเมืองอื่นๆ ข้อมูลที่เธอได้มาเบื้องต้นเริ่มทำให้หัวใจของเธอกระตุกแรง มีข่าวลือเกี่ยวกับชายสูงวัย ลักษณะคล้ายอาจารย์เชนที่เคยเข้าไปพัวพันกับข้อพิพาททางการเงิน และมีหนี้สินจำนวนมาก ในเมืองทางตอนเหนือหลายปีก่อน แต่ข้อมูลยังไม่ชัดเจนพอ พอที่จะยืนยันได้ว่าเป็นคนเดียวกันหรือไม่ ในขณะ เดียวกันนั่นเอง คุณนายลินก็เริ่มพบความผิดปกติที่ชัดเจนยิ่งขึ้น วันหนึ่งนางได้รับใบแจ้งยอดบัญชีเงินฝากจากธนาคาร เมื่อเปิดดูก็แทบตกใจ เมื่อพบว่ามีรายการถอนเงินจำนวนมากออกไปจากบัญชีของนางหลายครั้งในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา โดยที่นางจำไม่ได้เลย ว่าเคยทำธุรกรรมเหล่านั้นยอดเงินในบัญชีลดลงไปอย่างน่าใจหาย นางพยายามนึกทบทวน แต่ก็นึกไม่ออกจริงๆ ว่าเงินเหล่านั้นหายไปได้อย่างไร ยังไม่ทันที่ความตกใจเรื่องยอดเงินในบัญชีจะจางหายอีก ไม่กี่วัน ต่อมาคุณนายลินก็ได้รับจดหมายจากบริษัทบัตรเครดิตแห่งหนึ่ง แจ้งว่าเป็นใบแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายรายเดือน นางยิ่งงุนงงหนักเข้าไปอีก เพราะนางไม่เคยสมัครบัตรเครดิตของบริษัทนี้เลย ในชีวิตเมื่อเปิดซองออกดูรายละเอียดนางก็แทบจะเป็นลม เมื่อเห็นยอดค่าใช้จ่ายจำนวนมหาศาล ที่ถูกรูดซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยและบริการต่างๆที่นางไม่เคยรู้จักหรือไปใช้บริการมาก่อน ชื่อผู้ถือบัตรเป็นชื่อของนาง แต่ที่อยู่ในการจัดส่งสินค้ากลับเป็นที่อยู่อื่นที่ไม่ใช่บ้านของนางหัวใจของคุณ นายลินเต้นระรัวความหวาดระแวงที่เคยเป็นเพียงเงาจางก้า บัดนี้ได้ขยายใหญ่ขึ้นจนเกือบท่วมท้น นางเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวต่างคำ พฤติกรรมของ อาจารย์เช่นคำเตือนของเมลี่คำพูดเปรียบเปยของลุงวัง ทุกอย่างเริ่มชัดเจนขึ้นในความคิดของนาง หรือว่า หรือว่านางกำลังถูกหลอกลวง ความคิดนี้ทำให้ร่างของนางสั่นสะท้านด้วยความกลัวและความผิดหวัง เช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์เชนเจียหลงเดินทางมาที่บ้านของคุณนายหลินตามปกติ ใบหน้าของเขายังคงประดับด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเช่นเคยในมือของเขา ถือแฟ้มเอกสารฉบับหนึ่ง สวัสดีครับ คุณนายวันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งครับ เรื่องการจัดตั้งมูลนิธิศิลปะลินมีความคืบหน้าไปมากแล้ว เหลือเพียงแค่คุณนายเซ็นเอกสารมอบอำนาจฉบับนี้อีกฉบับเดียวทุกอย่างก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วครับ เขากล่าวพลางยื่นแฟ้มเอกสารให้นางคุณนายลิน มองหน้าอาจารย์เชน แววตาของนางแข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นางรับแฟ้มเอกสารมาเปิดดูพนาน มันเป็นเอกสารมอบอำนาจที่ระบุ ให้เขามีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินทั้งหมดของนางได้อย่างเต็มที่ หากนางเซ็นเอกสารฉบับนี้ นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นางมีจะตกไปอยู่ในมือของเขาทันที อาจารย์คะดิฉัน มีเรื่องอยากจะถามอาจารย์หน่อยค่ะ คุณนายลินเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่พยายามควบคุมไม่ให้สั่น เงินในบัญชีของดิฉันหายไปจำนวนมาก และยังมีใบแจ้งหนี้บัตรเครดิตที่ดิฉันไม่เคยสมัครส่งมาที่บ้านอีก อาจารย์พอจะทราบเรื่องเหล่านี้บ้างไหมคะ ความคิดนี้ทำให้ร่างของนางสั่นสะท้านด้วยความกลัวและความผิดหวัง เช้าวันรุ่งขึ้น อาจารย์เชนเจรงเดินทางมาที่บ้านของคุณนายลินตามปกติใบหน้าของเขายังคงประดับด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเคย ในมือของเขาถือแฟ้มเอกสารฉบับหนึ่ง สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาแจ้งครับ เรื่องการจัดตั้งมูลนิธิศิลปะลิน มีความคืบหน้าไปมากแล้ว เหลือเพียงแค่คุณนายเซ็นเอกสาร มอบอำนาจฉบับนี้อีกฉบับเดียวทุกอย่างก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วครับ เขากล่าวพลางยื่นแฟ้มเอกสารให้นางคุณนายลิน มองหน้าอาจารย์เฉินแววตาของนางแข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นางรับแฟ้มเอกสารมาเปิดดูผ่านทาน มันเป็นเอกสารมอบอำนาจ ที่ระบุเขามีสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินทั้งหมดของนางได้อย่างเต็มที่ หากนางเซ็นเอกสารฉบับนี้ นั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นาง